พบกับผมนะครับ ดร.หนุ่ยนะครับ วันนี้จะมีบทความเกี่ยวกับผู้ประกอบการ สิบ พฤติกรรมของผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ก็ บทความในวันนี้นะครับ มาจากเว็บไซต์ No Startup นะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษของบทความนี้ก็คือ ten Behaviors of Immensely Successful Entrepreneurs นะครับ ก็เป็น สิบ ลักษณะของผู้ประกอบการที่ ประสบผลสำเร็จนะครับ เขา สิบ คนที่เป็นผู้ประกอบการที่ที่ชั้นยอดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เอามาเริ่ม ที่นิสัยหรือว่าพฤติกรรมอันแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า ผู้ประกอบการชั้นยอดเนี่ย พฤติกรรมหรือนิสัยอันแรกของเขาคือนะครับ จะต้องเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอนะครับ เขาจะไม่หยุดการเรียนรู้ เขาจะลงทุนในในสิ่งที่จะทำให้เขารู้ มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพื่อ ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจนะครับ อันนี้ก็คือเป็น พฤติกรรมอันแรกนะครับ They are constantly learning นะครับ มาดูอันที่สอง เขาบอกว่าผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการชั้นยอดเนี่ย จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเสมอนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะต้องวางแผนนะครับ จะไม่ทำสุกเอาเผากินนะครับ จะต้องวางแผนเพื่อที่จะมองไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ ใช้เวลาใช้ทรัพยากรต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้ก็คือนิสัยที่สองของผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จนะครับ มาดูอันที่สาม เขาบอก they are deliberate and calculative หมายความว่าไง หมายความว่าต้องเป็นคนที่มีความรอบคอบ เวลาคิดอะไรเนี่ย จะต้องเอ่อ คิดอย่างละเอียด ไม่ประมาท ถ้าเกิดอะไรที่ตนเองไม่รู้ ก็มักจะไปหาปรึกษากับผู้ที่รู้อยู่เสมอ ก็จะทำให้การกระทำของเขาเนี่ย มีความรอบคอบเป็นระบบนะครับ มีการคิดคำนวณอย่างดี ก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยนะครับ มาดูอันที่สี่นี่ดูแล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่กล้าท้าทายนะครับ They are fearless คือต้องเป็นคนที่ คือมนุษย์เนี่ย มันต้องมีความกลัวแน่นอน แต่คำว่า fearless ในที่นี้ผมหมายความว่าเมื่อเมื่อเมื่อพบความกลัวหรือความอะไรก็จะวิ่งเข้า ต่อสู้กับความกลัวนั้นนะครับ เหมือนโฆษณา เครื่องดื่มบางยี่ห้อที่บอกว่าเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะครับ ก็อันนี้ก็ they are fearless คือเมื่อเจอปัญหาอะไรก็พยายามที่จะเข้าไปต่อสู้ไปแก้ปัญหานะครับ หาหนทางในการแก้ปัญหาคิดนะครับ ไม่ใช่ให้ความกลัวมา control ตัวเองจนไม่กล้าทำอะไรนะครับ อันนี้คืออุปนิสัยที่สี่ของผู้ผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จ อันนี้มาดูอันที่ห้าเขาบอกว่า they have clear goals อะไรครับ ก็คือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนก็จะนำมาหนูมานำมาสู่วิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะให้ท่านผู้ผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการนำนะครับคนที่อยู่ในธุรกิจของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่คนก็แล้วแต่เมื่อเป้าหมายชัด goal ชัด ก็จะมีทิศทางที่ชัดนะครับ ก็จะนำพาธุรกิจไปสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามแต่นะครับ อุปนิสัยที่หกคือ they solve big problems เป็นไงครับ ก็คือต้องเป็นคนที่เป็นนักแก้ปัญหา เมื่อปัญหาอะไรก็ต้องคิดหาวิธีการเพื่อแก้ให้ได้เสมอนะครับ เพื่อให้ธุรกิจผ่านพ้นอุปสรรคนะครับ แก้ปัญหาให้ลูกค้า แก้ปัญหาให้ธุรกิจนะครับ เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี นี่คืออุปสรรคอุปนิสัยที่หก มาดูอุปนิสัยที่เจ็ดครับ they do only what matters ผมคิดว่าประโยคอันนี้หมายความว่าคือต้องเป็นคนที่โฟกัส หมายก็จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นคนจับจดหรือทำอะไรไปเยอะแยะหลายหลายสิ่งหลายอย่างไปหมด คือทำอะไรก็ต้องต้องโฟกัสเป็นอย่างๆไปเพื่อทำให้สิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะครับอ่าแล้วก็ใช้เวลาใช้ทรัพยากรนะครับ เมื่อโฟกัสแล้วมันก็จะทำให้สิ่งนั้นค่อนข้างตรงเป้าหมายนะครับ ไม่มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันที่แปดก็คือ they get proper nutrition and exercise นะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหนเราก็ต้องรู้จักบริโภคนะครับ คือเป็นคือกินเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ต้องมีการออกกำลังกาย ถ้าเกิดเราทำงานหนักแล้วเราไม่ออกกำลังกาย แล้วเรากินอย่างไม่เลือกเนี่ย ไม่ว่าเราจะเก่งยังไงก็แล้วแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราเจ๋งมากเลย แต่มาเจอร่างกายที่กินสารอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่ออกกำลังกาย เราก็อาจจะย่ำแย่ได้ เพราะฉะนั้นนิสัยที่แปดคือต้องเป็นคนที่สนใจเรื่องรับประทานให้ถูกหลักสุขถูกหลักการบริโภคนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันที่เก้าคืออะไร they know their strengths and weaknesses อันนี้สำคัญมากครับ ถ้าเกิดคือถ้าเกิดเรารู้จุดแข็งของเราเนี่ย เราก็จะใช้จุดแข็งของเราเป็นประโยชน์ แล้วเมื่อเรารู้จุดอ่อน เราก็รู้ว่าเราควรจะไปพึ่งพาใครหรือไปปรึกษาใครนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จุดแข็งไม่ยุไม่รู้จุดอ่อนเลยเราคงจะแย่นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ทำไม่ดีกลับไปทำได้ไม่ดีกลับไปมุ่งเน้น ก็เลยเป็นการ ใช้จุดไม่รู้จุดแข็งและจุดอ่อนตัวเองนะครับ อันนี้ก็คืออุปอุปนิสัยที่ เก้า ของผู้ผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จ มาดูข้อ สิบ เขาบอกว่า they hire a a team players มันหมายความว่าไงครับ หมายความว่าก็ต้องจ้างคนที่เก่งมาช่วยเรานะครับหรือเราเก่งคนเดียวแล้วลูกน้องเราไม่ได้เรื่องเลย เราก็ทำคนเดียว เราอาจจะหมดแรงไปก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนเก่งๆมาช่วยเรา ยิ่งเรามีคนเก่งเยอะ เราก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเราเองนะครับ เขาบอกว่า doing so will help you create amazing team that needed for success สรุปแล้วก็คือจ้างคนเก่งนั่นเองครับ นี่คือ สิบ พฤติกรรมนะครับที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่จะประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบบทความรีวิวบทความเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกับผมใหม่ดรหนุ่ยในวันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ